วัสดีทุกคนวันนี้ น้องสองคนนี้ก็มาเรียนแต่งหน้ากับคุณครู วันนี้เป็นวันที่สามนะคะบทวันที่สามครับทำด้วยตัวเองโดยบางอันครูก็บอกบ้างพยายามบอกให้น้อยที่สุด น้องซู อ่าไหนหลับหลับตาสิหลับตา เออมีจุดคอมเมนต์คอมเมนต์ของเขาก็คือ นี่เห็นไหมหลับตาหลับตา เนี่ย inner เขาไม่เขียน inner ยังไม่สนิทนะลูกนะ โอเค เขียน inner ยังไม่ได้แล้วก็คิ้วตรงนี้ ตัวนี้ไม่ค่อยเกลี่ยเท่าไหร่นะลูกนะ ไหนคนนี้ดูซิตรวจงาน ฝึกด้วยตัวเอง เขียนคิ้วยังไม่เก่งเท่าไหร่มันคือครั้งที่สามของเขา เนาะ แล้วก็เวลาดูผ่านกล้อง เสร็จมันก็จะอ่อนลงหน่อยนะทุกคน มันจะอ่อนลงแต่ความจริงมันจะเข้มกว่านี้หน่อยนะความเป็นจริงมันก็จะเข้มกว่านี้หน่อย อย่างนี้ ติดขนตาก็จะเลยเลยเส้นขึ้นไปนิดนึงแค่นั้นเอง แล้วก็ดูผ่าน ถ้าจริงๆเทคนิคผ่านกล้องมันก็ต้องแต่งเข้มกว่าปกตินะ แต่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 ในในความเป็นจริงของน้องก็สวย ถือว่าขึ้นเวทีก็ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้ แล้วใช้ได้นะ โอเค อันนี้น้องอะไร แนะนำตัวหน่อย
ซูซาน
น้องซู
ครีมค่ะ
น้องครีม วันนี้ก็ฝึกรวบผมด้วยตัวเอง แต่ว่าวันนี้ยังไม่ให้ใส่เยลใส่อะไร <laughs> ฝึกรวบผมด้วยตัวเองด้วยนะ ทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย